คุณหนุ่มเนาะ
พี่พีทอยากซื้อไม่ขายนะคะ
เธอมันตั้งกี่บาทละแบบนั้นน่ะ
ใช่เดี๋ยวมัน
อย่างเดียว
ถ้าเธออยากได้เธอมาติดต่อไปที่แบรนด์แล้วเธอเข้าไปเลือกต้องวัดตามไซส์ตามตัวไปเลยจ้ะ
ใช่ มันถึงจะสวยเนาะ
เป็นไงคะแบรนด์แอม
พี่พอพี่พีต้องถอดเสื้อตัวนอกตัวในออก
จริง จริง
โอ้โหพี่ปู
ก็
confirm แรงเกินโอ้โห
อย่าสั่นโต๊ะ
ลองถอดดูไหม
เอา
พี่ปู
ไปยืนดูหน้าช็อปมาแล้วเสื้อนิ่มมากในไลฟ์ถูกสุดจริง
โอ้โห
เออ
บอกเลยว่าในไลฟ์ถูกมากๆทุกคนกดได้ตัวนี้น่ารักมากเลย
จริง
หน้าช็อปไม่มีของแถม
นะ
ใช่
อ๋อแล้วนี้มีของแถมนะยังไงอะ
อืม
แล้วถูกไปอีกยังไงอะ
เราลูกค้าบอกว่าให้ในไลฟ์หมูคนเดียวเลยนะ
เท่านั้น
เออยังไงอะกลับไปที่เสื้อยืดดีกว่ายังไงอะ
หมูจะกลับไปตัวนี้แล้วเหรอ แต่ตัวนี้เหมาะกับหนูนะ
อ่าชุดอีกแล้ว
สีนี้ไหม
พี่พีลองจัดให้ภรรยาสัก
สร้อยคอไม่มีตะกร้าไหนนะ
อะไรนะ
ลองจัดให้ภรรยาสักชุดสิ
คะ
มันต้องใส่อะไรข้างในไหมชุดเนี้ย
ซื้อครบสามพันแถมสร้อยคอนะคะ
สวัสดีนะ
เธอ
เสื้อสองตัวได้แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้คำถามหรือเล่าให้ฟังคุณพีท
ใช่
มันต้องใส่อะไรข้างในไหมครับ
ทุกคนหนูจะบอกว่าสร้อยอ่ะต้องซื้อครบสามพันถึงได้
อืม
ไม่มีขายสร้อยไม่มีขายค่ะสิ่งที่มีขายคือข้อมือค่ะ สิ่งที่มีขายคือข้อมือสร้อยทุกคนอยากได้สร้อยทำไมอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
TikTok
ทุกคนอยากเป็น
สร้อยมัน
ใช่ปะ
ทุกคนอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันเหรอครับ
สวย
ถ้าถ้าอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นตะกร้า
ก็ได้นะ
มาแถมเลย
โดยเฉพาะ
เธอเข้ามาให้ให้เลยให้แถมเธอซื้อสองชิ้นก็ได้แล้ว
ไลฟ์พี่บุ๋มเท่านั้น
ไม่ต้องสามพันก็ได้ด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่เสื้อสอง
ใช่
เสื้อ
ตัวได้แล้วค่ะ
แค่สองชิ้นน่ะ
ใช่เสื้อสองตัวได้แล้ว
เขาจำกัดนี่ใช่ไหม
มีครับ
แต่เขาจำกัด
ร้อยเซต
วิ
มีมีลองชุดว่ายน้ำเดี๋ยวแก้มบุ๋มจะลองชุดว่ายน้ำรอเสื้อยืดหมดเมื่อไหร่
ใช่รีบซื้อเลยระบบเขาผิดพลาดหรือเปล่าคะ
ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน
เขาให้ไปเลย
หรือว่าสีเหลืองแก้มบุ๋มจะลองให้นะชุดบิกินี่ครับ
ซื้อสองตะกร้าที่ซ่อนไปเลย
อันนี้ใครอยากเห็นคะในไลฟ์ดู
เธอจะบอกว่า
บอยบอยอ่ะ
ฮะ ตะกร้าเหรอ
จะบอกว่าตัวที่ขายดีมากๆมีอยู่สองสีเหมือนที่แบรนด์บอกเป๊ะ
ฉันลองจิ้มเสื้อสองตัวก็ได้สร้อยไปเลย
เออเนี่ยนั่นน่ะ
เสื้อยืด
อ่ะ
ก็ได้ว่าแล้ว
สองสีนี้คือสีที่ขายดีตัวเสื้อยืด
สีเทาขาย
สองสีที่ขายดี งงมาก และจะบอกให้นะว่าตัวสีเทาเหลืออยู่แค่สามสิบหกตัวสุดท้ายบังเต็มเต็มจอพี่พีท พี่พีทเหยียบมาข้างนี้สิ เดินเดินมาข้างนี้มันก็จะไม่บังเนี่ยอ่ะไม่เดินมาข้างนี้นี่อ่ะอ่ะแล้วก็จะไม่บังเห็นปะ
อ๋อ
เธอคุ้มมากๆแล้วจะบอกว่าตัวสีเทาเหลืออีกสามสิบหกตัว
สีเทาสวยมาก
มาสีเทาหมดแก้มบุ๋มจะลองบิกินี่แล้วครับเราจะได้ไปรายการต่อไป
ในไลฟ์ไม่มีพิมพ์แบบนี้นะ
เออ
เสื้อกล้ามไซส์ยังไงหรอคะ
พี่พีลองซื้อให้สิคะเผื่อผมจะได้ไปลอง
มา สามสิบหกตัวหมดตะกร้าสิบสี่จะมานะครับ
เสื้อกล้ามใส่ยังไง
พี่บุ๋มไซส์ใส่ L ใส่ไซส์ใส่เสร็จยังเป็นอะไรพี่บุ๋มใส่ไซส์ L ค่ะ
ไซส์ L ค่ะ
ราคามันได้ใช่ ออก
เสื้อกล้ามไซส์ S อกยี่สิบแปดค่ะ M สามสิบ L สามสิบเอ็ดแล้วก็ เอ็กซ์ แอล สามสิบสามค่ะ
นี่ น่ารักมากกดได้เลย
น้องบุ๋มใส่ไซส์ L นะคะ
แบบถูกต้อง
สวยอะมันมีความเท่แล้วมีความแบบกิมมิคผู้หญิงก็คือนี่
ใช่
X กับซาบีน่า
มาเดี๋ยวหนูจะวนสีให้ดูอีกหนึ่งรอบ
ว้ายใหญ่เกิน
เธอจ๋าตัวนี้จ้าสีเทา น่ารักมากแล้วเหลือของน้อยอีกแล้วนะ ตอนนี้อีกสามสิบหกตัวสุดท้ายอีกแล้ว และตัวนี้สีขาวนะคะ ตัวนี้สีขาวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งจะบอกว่า
แมทกับสร้อย
ก็ขายดีติดๆกันเลย ต่างกันประมาณสี่ตัวพี่จุ๋มเนาะนี่น่ารักมากไซส์ที่หนูใส่อยู่คือไซส์ L นะคะ ไซส์นะ ไซส์ S อก สี่สิบห้า ไซส์ M อก สี่สิบเจ็ด ไซส์ L อก สี่สิบเก้า และไซส์ เอ็กซ์ แอล อก ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะจ๊ะ มีทั้งหมดสี่สีและสองสีนี้น่ารักมากหนูเชียร์สีชมพู แล้ววันนี้บุ๋มได้ทำการซื้อไปทั้งหมดสี่สีไปเลยจ้า
ครบสีค่ะ
มันน่ารักมาก
พี่ปูซื้อด้วยนะ
แล้วตัวผ้าของเขาอะเป็นตัว
อ๋อ M กับ L ต่างกันสองนิ้วนะครับ
ขอรีไซเคิล
เราก็ยังไปต่อราคาเข้ามาอยู่ดี
ว้าย
เอางี้
อะไรคะเนี่ย
ทุกคนที่ลังเลเรื่องเสื้อเนาะไปขอราคาพิเศษมาให้แค่สิบนาทีสิบนาที
อืม
บุ๋มใส่ไส้ใดคะ
เนาะ แต่ขอแชร์ก่อนได้ไหม จริงๆเดี๋ยวจะอธิบาย
มีคนเอาหรือเปล่า
คือจะบอกว่า เอางี้เอาเปล่า
ใส่ไซส์ L ค่ะ
เสื้อเขาน่ารักมากนะแล้วอย่างที่บอกครับว่าเพิ่งเคยเห็นคือเพิ่งเคยเห็นของจริงแล้วและเข้าใจว่าเซเลบหลายคนมากที่ใส่เสื้อแบรนด์นี้เนาะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเสื้อหน้าตาแบบนี้ของเขาอะราคาขายอะเป็นหลักแสนนะครับคือหมายถึงว่าแบรนด์เนี้ยราคาขายอะมันเป็นหลักหมื่นจนถึงหลักแสนอยู่แล้ว
ถูก
แล้ววันนี้เนื่องจากว่าเขา X กับซาบีน่าเนาะ
ใช่
เราเลยได้เสื้อยืดที่เป็นแบรนด์เขาในราคาแค่พันกว่าบาท
พัน
ถูกมากนะพูดจริงๆ
แบบที่เห็นแต่ตอนเนี้ย คือเนื่องจากว่ามันเหลือไม่เยอะด้วย
อ่า
มันเหลือแค่สามสิบกว่าตัวเนาะ จะเอาราคาพิเศษให้จริงๆคือไปให้เขาทำคูปองมาให้นี่แหละ ทีนี้ประเด็นคือ ถ้าอยากได้นะถ้าอยากได้ขอสองร้อยแชร์จริงๆ
ว้าย
ถ้าสองร้อยแชร์เดี๋ยวเอาราคามาให้ครับ คืออย่างที่บอกนะว่าแบรนด์เนี้ย ไป search ดูได้เลยเขาลงข่าวเยอะมากแล้วก็ไอตัวที่ดังอ่ะคือแบบนี้แล้วคนดังแบบ
ลิซ่า
ระดับโลกก็ใส่นึกออกใช่ไหม
คือดาราใส่เยอะมากเลย
แล้วคืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราได้เสื้อยืดเขาอ่ะหรือได้อ c เซสซอรี่ของเขาหรืออะไรก็ตามในราคาพันกว่าบาทอ่ะ
ถูกมาก
ด้วยแบรนด์นี้นะถือว่าถูกมากก็คิดดูว่า
จริงๆ
flash sale ยังไม่มาของขายได้ไปแล้วเป็นหมื่นอ่ะเพราะทุกคนรอไม่ไหวอ่ะ
จริง
แล้วคนก็ไปเลย
จะกด
จริง
ไม่รอซื้ออะไรอีกแล้วแล้วคนก็ออกไปเลย
อ่าแล้วคนก็เลยไปเลย แล้วแล้ว
ต้องให้คนสามพัน
แล้วเขาบอกว่าปกติเขาลดไม่ได้เลยนะคือหมายถึงว่าเขาลดไม่ได้แบบนั้นเลยแล้วทีเนี้ยก็เลยไปขอว่าแบบมันมีคูปองอะไรมาซับได้ไหม
เนี่ยซื้อข้อมือให้พี่เพิ่มยัง
ขอสองร้อยแชร์
เรียบร้อยเมโลดี้
ทำให้จริงๆคือถูกที่สุดที่จะซื้อได้เลยของเสื้อ oversize ตัวนี้แล้วเสื้อแบบเนี้ยใส่แล้วมันสวยเนาะคือหมายถึงว่า
จริง
เราใส่แล้วเราเอาไปไหนก็ได้อะคือมันเป็นเสื้อที่แบบคือมันได้มันได้ signature ของตัวแบรนด์เข้ามาเนาะ
อืม
แต่ว่า มันอยู่บนเสื้อยืดอ่ะมันไม่ได้โป๊นึกออกไหมแล้วมันก็ได้ลายไปเลยแล้วข้างหลังอ่ะมันมีโลโก้แบรนด์เขาด้วยนะครับทุกคนจะรู้เลยว่ามันมาจากแบรนด์อะไร
มันเกินไปอ่ะ
สามร้อยใส่ไม่ได้
ถ้าเอาขอสองร้อยแชร์
นี่อุ้ยใกล้แล้วค่ะ
และจะสองร้อยแชร์แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 ว
แป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวทำให้แล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกคนเห็น
ก็เหลือ แต่ไม่ได้ใส่
พันสามร้อยหกสิบสี่ก็ถูกมากแล้วลดลงมา
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติถ้าเดินมาหน้าร้านน่ะ เขาอยู่ในห้างเนาะ ไม่มีนะราคานี้พันสามร้อยก็ไม่มีละ
บาทจริง
เดี๋ยวลองดูราคา ขอสองร้อยแชร์แป๊บเดียวเท่านั้นเห็นไหมสองร้อยแชร์แล้ว
ไม่ ฉัน แล้วประเด็นคือ
ขายทำจากตะข่ายดักปลาเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นไซส์ไซส์
สองร้อยแล้วค่ะ
สีเนี้ยจะมีไหมจะ
เอ
มา
มีอีกไหม
อ
พี่ปู
มา
พอมีอยู่ไหม
โอเคทุกคนเอางี้
เอาไซส์อะไรก็ได้แค่มีสีพอ
เอาอกนะเอาอกฟังดีๆนะครับถ้าเป็นไซส์
เป็นดังระดับโลกพี่
S อก สี่สิบห้า M อก สี่สิบเจ็ด L อก สี่สิบเก้า และ เอ็กซ์ แอล อก ห้าสิบเอ็ด แก้มบุ๋มใส่ไซส์ L อยู่
น่ารักมาก
นี่มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอเค
ขาหนูไม่มีแรงแล้วมันต้องเอาขับต้องอ่อนโยนกับหนูก่อนตอนนี้
ตรงตรงนี้ คืออันเนี้ยไซส์ L เห็นป่ะมันมันเก๋อะ
มันเท่
แล้วประเด็นคือเพิ่งเห็นเลยนะว่าข้างหลังอะเขามียี่ห้อเขียนอยู่แบบนี้
ใช่ X กลาง
คือใครก็รู้เลยว่ามันเป็นแบรนด์อะไรเนาะ แล้วอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเขาใช้ผ้าเป็นวัสดุรีไซเคิลด้วยก็คือเป็น cotton รีไซเคิลมาเขาเขารักโลกมากวัสดุทุก
คอตตอน
จริงๆ
อย่าง และจริงๆอะถ้าซื้อครบ สามพัน บาทคือซื้อไปสามตัวเนาะได้เสื้อไปด้วย
หรือไม่ก็ซื้อเสื้อพร้อมกระเป๋าก็ได้กระเป๋าก็น่ารักเอาไปผสมกันตรงนี้กันไปแตะกันน่ารักมากอย่างที่บอกว่านี่กระเป๋ามันได้อันนี้อันใหญ่อ่ะมันเวอร์มากได้อันนี้ได้อันนี้
ไหนก่อน
ก็ได้ตรงนี้อีกสองอันปะ
เราใส่ได้สองฝั่ง
ใช่ต้องซ้ายอีก
ใส่ได้สองด้าน
ซ้ายอีกสองอันค่ะนู่นข้างบนอีกค่ะ
นี่แล้วก็นี่อีก นี่ น่ารักแบบสุดๆ
คอสบอดี้ได้ด้วย
มาทุกคนเสื้อมีสีเทาสีขาวลายดำสีขาวลายแดงและสีชมพูลายขาวเอาสีไหนก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นให้เลย
ไว้
เพราะแชร์ให้ตามที่ขอแล้ว และรอบเดียวเท่านั้นนะราคานี้รอบเดียวเท่านั้นจริงๆครับ ใครจะกด เอาสีไหนก่อนเอาสีไหนก่อน
พี่พีมันถูกอยู่แล้วนะพันสามพี่พีต้อง
ใช่
อะไรมันได้ทีละสีเหรอ
ใจเย็นนะ
มาให้เลือกสีก่อนเลยสีดำ
ขาวค่ะดำค่ะ
สีเทานี่เนาะได้มา
อ่า เอามาค่ะใครอยากได้สีไหนพี่มาเลย
มาปักสีเทาก่อน
ปักแล้วค่ะ
ปักสีเทาโอเคขอราคา
ตอนมันต้องให้เราเยอะมาก
รอบรอบเดียวนะ
ให้หมด
สิบนาทีจริงๆแล้วเราจะอยู่ในแต่ละ
โอ้โห
เท่าไหร่คะเนี่ย
สีประมาณสักสองนาที
เส้นอะ
ขอ flash sale เลยไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูพร้อมกัน
มันมาห้าสิบสี่
ไว้
อะไรห้าสิบสี่ อีกหนึ่งนาทีราคามานะครับอีกหนึ่งนาทีราคามาเดี๋ยวรอเลยนะอย่างที่บอ
อีกหนึ่งนาที
ไม่มีไซส์
กว่า
S ไซส์เดียว
วันนี้ <laughs> จะบอกว่า เสื้อเนาะ พี่พัชราก็อย่างที่บอกว่า
อันนี้ยังอยู่เยอะนะคะของแถม
อันนี้คือครบ สามพัน บาท
พันจริงๆไม่ถึงก็ได้กดสองตัวก็มันขึ้นเลยค่ะ
กดสองตัวก็ได้แล้ว
มันขึ้นในตะกร้า
คือไอตัวที่มีอย่างเงี้ยแพงมากนะทุกคนทุกคนจะตกใจไหมเสื้อเมื่อกี้เสื้อเกราะเราอะที่เราเอามาใส่อะ ตัวละแบบ
อ่า
หลายหมื่นจนถึงเป็นแสนเนาะเนี่ยคือตัวอย่างเพราะแบรนด์เขาขายราคานั้นจริงๆแล้ววัสดุ
นี่น่าจะกี่หมื่นนะคะสี่ห้าหมื่นป่ะตัวนี้
อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะห้าหมื่นใช่ไหม
ห้าหมื่นใช่
สี่ห้าหมื่นตัวนี้แต่ว่าถ้าตัวที่เป็นอย่างเงี้ยหรือเป็นเดรสอะเป็นแสนนะครับ
แอบกระซิบก่อนได้ไหมว่าถ้าตัวนี้ใครจะเอาไซส์ เอ็กซ์ แอล อกห้าสิบเอ็ดนะคะต้องรีบนะคะเพราะเหลือแค่หกตัวไซส์ M มีจำนวนมาเพิ่มไซส์ L มีจำนวนมาเพิ่มสำหรับตัวนี้นะ
ได้ขอ crop อีกใช่ไหมเดี๋ยวไปจัดการมาให้เอาตัวนี้ก่อนใครจะเอาเนาะ
มาแล้วปะคะ
สีเทาแบบที่บอกราคามายัง
เขาบอกว่าเปิด
มาแล้วมั้งคะ
สองสิ่งพร้อมกัน
ยังเลย
ยัง
ได้ไหมพี่พีจะได้กดสองตัวเลย
อะไรนะครับเดี๋ยวจะทยอยเปิดให้ทุกตัวและอย่างที่บอกเราจะวนประมาณตัวละสองนาทีนะครับ
อ่า
L อกสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าค่ะ
มาทุกคนเล็งไซส์อะไรไว้ไซส์เหลือไม่เยอะนะโดยเฉพาะไซส์ใหญ่นะครับเสื้อแบบนี้ต้องใส่ over นะพูดจริงๆ
น่ารักมากพูดจริง
ห้าสิบสี่แล้วมาหรือยัง
ไม่แล้วแบบตัวแบรนด์ก็ชัด
อ๋อห้าสิบห้า
อีกหนึ่งนาทีมา
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
อืมเอ็กซามิน่า
หนึ่งนาทีสุดท้ายจ้ะ
ใช่เอ็กซามิน่า
เธอ
แล้วแบรนด์เขาลงข่าวเต็มไปหมด
ถ้าเขาไม่ได้เอกอะ เราก็อาจจะหนูหนูเองก็ยังไม่ได้ใส่หนูพุ่งตรงเพราะว่า
ไม่มีทางที่ได้ใส่ ไม่มีทาง
อ่ะอย่างแรกก็ยังไม่รู้จะใส่ไปไหนแต่ตัวเนี้ยมองไปที่ไหนหรือไปต่างประเทศเขารู้เลยบางคนที่เขารู้จักแบรนด์อ่ะเขาจะแบบโอ้ยนี่มันแบบแบรนด์ไทยอ่ะนึกออกปะ
เราส่งเสริมแบรนด์ไทย
เขารู้เลยอยู่นะ
เห็นปะแล้วคือคือ
เขาเดินอยู่บนนี่ไง
อย่าลืมเก็บคูปองก่อนนะ
รันเวย์ระดับโลกเลย
คือ แล้วมันเป็นแบรนด์แบบเห็นไหม ที่แบบแต่ละคนเราคุ้นหน้าทั้งนั้นที่ใส่แบรนด์เขาอะ
อุ้ยมาแล้วป่ะ
โอ้โห
หมายยัง
พันสอง ว้า
พันสองร้อยสิบห้าบาทนะครับ
ย ถูกกว่าเดิมอีก
ลดลงมาอีกร้อยกว่าบาทนะใครจะกดกดได้เลย
จิ้มใจจบจิ้มใจจบคุณแม่
อย่างที่บอกว่าไปขอคูปองเข้ามา
ให้เก็บคูปองมันจะลดเงิน
หนูเก็บแล้วพันสองสิบห้าบาท
ไหนแล้วลองซื้อตอนเข้ารถเราจะได้ของแถมอีกไหมเป็นสร้อย
เนี่ย
อืม
ต้องมีร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจะมีคูปองตรงนี้
ไหน
นั่นแหละที่เก็บแล้วได้แค่พันสองสิบห้าบาท
ได้พี่จุ๋ม สองตัวก็ได้สร้อย
ได้เจ็ดสิบห้าบาท
และสองตัวได้สร้อยนะครับ
มันเวอร์เกิน
ก็เกินน่ะ
มันเวอร์เกิน
คุณบุ๋ม
ซื้อเสื้อสองตัวก็ได้สร้อยละค่ะ
ซื้อไหม อืม ไม่ต้องซื้อสองถึงสามพันคุณบุ๋ม
ไซส์เอ็กซ์ แอลเหลือห้าตัวสุดท้ายค่ะสำหรับสีนี้จา
ว้าย้ สีเทา
ไม่อย่างนี้ครับเสื้อตัวละพันนิดๆอ่ะพันแบบพันหนึ่งพันสองอ่ะ มันคือถ้ามันเป็นเสื้อแบรนด์อ่ะเราขายกันมาตลอดเนาะเสื้อยืดมันไม่ได้เป็นราคาที่สูงเลยแล้วจริงๆของเขาอ่ะมันเป็นคอลเลกชันพิเศษด้วยอย่างที่บอกว่าเขา X กับอีกแบรนด์หนึ่งน่าจะมีแค่รอบเดียวนี่แหละ คือจริงๆอ่ะไม่ว่าแบรนด์ไหนที่เราขายอ่ะพันต้นๆหรือแม้กระทั่งพันแปดพันเก้าอ่ะคือทุกคนก็ มีความรู้สึกว่าเออราคามันไม่แรงเกินไปเนาะนี่ก็เหมือนกันครับ
เอ็กซ์ แอล หมดค่ะ
ไม่ผลิตแล้วค่ะ
ใครจะกดกดได้เลยผลิตรอบเดียวเท่านั้น
ไม่ผลิตแล้วใช่หมดนี้ก็คือหมดเลย
ไว้
อุ้ยงั้นกระเป๋าเราก็ต้องมีป่ะแม่
<laughs>
กระเป๋าเราก็ต้องควรมีป่ะเขาไม่ผลิตแล้วนะ
อืม
กระเป๋าหนึ่งเสื้อหนึ่งเปล่าเอาดี
หมดแล้วหมดเลย
บุ๋มแพ้คำนี้
แล้วที่ใส่
limited
ไม่
limited
แล้วคือแบรนด์เนี้ยดังในเมืองนอกด้วยถูกไหมอ่ะ
ฮะ
ๆแล้วเขาจริงค่ะดาราเซ
ใช่ค่ะ
แล้วเขา
เลบต่างประเทศก็ชูดเหมือนกัน
แล้วเขาช่วยอันนี้ด้วย
อ่าใช่แล้วหลักๆอ่ะของแบรนด์อ่ะ
อกสี่สิบใส่ไซส์อะไรอกสี่สิบ
รถรันเวย์อยู่บน
เธอ
ระดับโลกเลยค่ะ
แม่อกสี่สิบใส่ตั้งแต่ S เลยเพราะว่า S อกสี่สิบห้า M อกสี่สิบเจ็ดแล้วก็ L อกสี่สิบเก้าและ เอ็กซ์ แอล อกห้าสิบเอ็ดจ้ะเธอ มัน limited มัน limited ฮัลโหล limited มันมันไม่จำกัดมันไม่ผลิตแล้ว
เอาอีกแล้วแพ้เลย
มันมีอยู่แค่นี้เราต้องซื้อป่ะเราต้องซื้อยัง
เขาไม่ผลิตแล้วนะ
ตอนนี้เหลือแค่แปดสิบตัวแล้วนะสำหรับวันนี้
ถ้าไม่ผิดเขาทำ
ทุก
นะคลาไซส์นะ
กระเป๋า
ทุกคนเราจะปักสีนี้อีกหนึ่งนาทีเนาะเดี๋ยวเราจะไปสีอื่นแล้ว
มาจากตะข่ายดักปลาด้วยแบรนด์เนี้ยใช่ไหม หนูดู
อย่างที่บอกว่า
ตั้งแต่เขาเริ่มดีไซเคิลใหม่ๆแล้ว
อันไหนสีนี้สวยสุดไหม
ใช่แบรนด์เนี้ย
สีเนี้ยขายดีสุดลองมาเป็นสีขาวน้ำตาล
อ่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะปักขาว
สีที่ลอง
ตัวใหม่
น้ำตาลต่อ
มาคือขาว
ของเขาคือ
นะเดี๋ยว
น้ำตาล
ตะข่ายดักปลาเขารีไซเคิลใหม่ๆ
เราจะปัก ใช่
สองตัว
ตอนนี้
ขาวน้ำตาล
ได้สร้อยนะ
แนะนำว่าให้ซื้อคู่กับกระเป๋าสักใบหนึ่งไปเถอะ
ก็สวย
สองตัวก็ได้
เดี๋ยว
เนี่ย
สร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะถ้าเขาแยกบินเขาได้ของไหม
ไม่ได้ซื้อคู่กับกระเป๋าไปเลย
ไม่ได้
ทุกคนถ้าใคร plan จะซื้อสองตัว
กระเป๋ามีลดกว่านี้ไหมคะไม่มีแล้วได้แค่นี้แล้ว
ถ้าใคร plan จะซื้อสองตัวยกเลิกบิลเก่าเลยนะ
นี่
จะได้จะได้ตัวของแถมไปด้วย
เขากำลังทำให้นะคะ
กระเป๋ารอก่อน
เขาบอก
อ่ะใครที่จะซื้อแค่เสื้อตัวเดียวแม่งกดเลยเลยแค่นั้นอะ
กำไรไม่รวมนะคะ
ถูก
กำไรไม่รวมค่ะ
ถูก ถูกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย
กระเป๋าราคาจะต่ำกว่าสองพันแน่นอน
สองพันกว่าบาท สองพันกว่าบาทก็ได้สร้อยแล้วนะ
ต้องไม่ถึงมือพี่พีท
เดี๋ยวรอให้ให้ดูในตะกร้ามันจะขึ้นของแถมโชว์นะคะถ้าไม่ขึ้นแปลว่าไม่ได้
ไม่ใช่งานพี่ช่วยซ้ำแล้วพี่ยังไปต่อเขาอ่ะ
ก็พี่พีทไปต่อได้ยังไงนี่ถูกแล้วพันสามก็ถูกแล้วฮัลโหล
พี่พีเขาไม่เคยลดเกินสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ลูกค้าเขามือสั่นแล้ว
ไม่คือคืออย่างนี้ต่อ
มาแล้ว
อุ้ย
โอ้ยหนึ่งพันหนึ่ง
ว้าย
หนึ่งโอ้โหถูกกว่าเดิมอีก
อันนี้ถูกจริงแล้วผมซื้อไปหมดแล้วพันสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสาม
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรเขาว่า limited
ยกเลิกไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้ของแถม
คืออย่างที่บอกว่าพอคูปองมันจับเพิ่มอ่ะมันยิ่งถูกกว่าเดิมอีกปัก
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ได้
สีขาวน้ำเงินขึ้นมาขาวดำ
อันได้ของแถมไหม
อุ้ยตาย
ปัก ปักสีนี้ขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวลองกด
ไม่แต่อันนี้เหลือเจ็ดสิบกว่าตัว
ปักสีนี้ขึ้นมา เดี๋ยวดันมาเป็นตะกร้าสอง
เขาจะมีเติมอีกเหรอเขาจะยังไม่ได้เติมอีกเหรอ
ได้
ทุกคนอย่างนี้
ได้
กดได้เลยอย่างที่บอกว่าไปขอเขามาให้จริงๆแล้วขอได้แค่สิบเดี๋ยว
ได้
พี่พี
จัดการเสื้อกล้ามให้
ราคาลดนะสองอันก็ยังไม่ของแถมเลย
ไม่แต่ควรซื้ออันนี้ก่อน
อา
อันนี้ห่มดไปเยอะมากๆ แล้วสีขายดีมากๆ แต่ถ้ากลัวใส่แล้วชนซ้ำคนอื่นสีอื่นอาจจะตอบโจทย์
เหลือแค่ M กับ L นะคะสีเทา
หรอ
ใช่เหลือแค่ M กับ L อีกสองนาที
เหลือแค่ M กับ L นะสำหรับตัวของสีเทานะแม่
ถ้าใส่ L ก็จะ oversize แบบพี่บุ๋มนะคะ
เธอนี่อยู่ใส่ L จบเลย
อีกสองนาทีราคากระเป๋าจะลง
อืมสวยเท่
อกอยู่ที่ สี่สิบเก้า M อยู่อกอยู่ที่
เกือบแน่
สี่สิบเจ็ด
ถูกมากนะคือคืออย่างนี้พอมาฟัง story ของแบรนด์นะครับรู้เลยว่าเขาขายแบบเขาขายเฉพาะกลุ่มจริงๆแล้วเขาขายแบบเหมือน exclusive อะตัวหนึ่งเรามาวัดตัวแล้วตัดเป็นของเราเนาะเสื้อผู้หญิงสตาร์ทที่ตัวละหนึ่งแสนนะครับเสื้อเขาเนี่ย
เออ
แสนกว่าจนถึงสองแสน
ก็ถึงบอกไงว่าหนูจะใส่ไปไหนตอนเนี้ย
ถ้าสองชิ้นสองแสนสี่มั้ง
อืม
แล้วแล้วประเด็นคือวันเนี้ย
ตอนท้องอาจจะได้อยู่
โอเคเราได้อะไรที่ดูแบบ แบบ casual นึกออกไหมแบบมันไม่ได้
มันใส่ได้ทุกวันมันใส่ไปต่างประเทศก็ได้มันเก๋มันแบบมันดูมีดีไซน์มันดูแบบมี detail มันแบบ
พอมันพอมันพังใช่ไหมมันก็
เหมือนหนัง
มันเลิศเกินอ่ะ
ทุกคน เมื่อกี้ลองแล้วแต่ไปอุ้ย
มันก็จะไม่ทันอะไร
ขอโทษ
แต่ไปไม่ได้โอเคไหมคือ
พี่เราพี่ลองแล้ว
เออก็น่าจะอาจจะยัง
น่ารักมากใส่ไปไหนก็เท่ นึกออกปะสะพายกระโปรงกระเป๋าคือถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด